คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ js bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Forklift smile ครับ Forklift smile จำหน่ายและให้เช่าโฟล์คลิฟต์รับซ่อมก็มีนะครับ สนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Forklift smile ครับ Forklift smile
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังเขาบอกงี้นี่คือเขาบอกว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองกรุงเก่าในสมัยประวัติศาสตร์ใครที่เรียนประวัติศาสตร์ไทยก็จะทราบดีนะครับว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีนักต่อสู้เป็นชายชาติทหารกันเยอะมากนะครับแล้วก็ต่อสู้ปกป้องแผ่นดินไทยมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ที่เราได้อาศัยกันอยู่เนี่ยนะครับแต่อันนั้นแค่เรื่องประวัติศาสตร์ที่ผมเกริ่นให้ฟังคร่าวๆแต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านต้นสตือหรือถ้าใครที่รู้จักบ้านอัลกุรอานบ้านต้นสตือนะครับผมว่าหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่นี้มาถูกแน่นอนวันนี้ผมพามาชิมนะครับผมบอกแล้วว่าคอนเซ็ปต์ของผมนะครับไม่จำเป็นต้องร้านใหญ่แต่ร้านนี้เนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกับบ้านอัลกุรอานบ้านต้นสตือครับเป็นร้านที่กระทัดรัดแต่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยผมเลยต้องมาวันนี้มาไกลจากฉะเชิงเทรามาอยุธยาและเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันข้างในก็เป็นอาหารธรรมดาครับเรื่องอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ผัดไทยเท่าที่ผมทราบนะฮะแล้วก็เย็นตาโฟเขาบอกที่นี่ขึ้นชื่อมากเดี๋ยวเราจะไปชิมกันข้างในนะครับสำหรับร้านนี้ไม่มีชื่อร้านแต่ร้านเขาน่ารักมากตามผมไปข้างในนะครับผมครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคอนเซปต์ของผมหรือว่าคลิปที่ผมทำนะทางเพจที่ท่านผู้ชมเพื่อนๆสามารถติดตามได้นะทางเพจชิมชวนนะครับช่อง YouTube ฮาชิมชวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคนที่แนะนำแล้วก็เป็นผู้ที่ติดต่อให้ผมได้มาทำคลิปตรงนี้นะฮะน้องไลลาธิดายักษ์เออไม่ใช่ <laughs> นั่นละคร <laughs> น้องไลลาแสงมหามาตนะครับอันนี้เป็นญาติกันแล้วก็น้องเขาอยู่ที่อยุธยาแล้วเขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ยได้มาเที่ยวอยุธยาผมก็เลยถือโอกาสว่าคลิปนี้นะฮะผมจะอยู่อยุธยาเนี่ยประมาณสามคลิปด้วยกันนี่เพียงเห็นแค่หน้าตาของอาหารนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยน้ำลายสอเลย นะครับแล้วก็แอบชิมไปแล้วบ้างก็บอกว่าอาหารสิ้นคิดผมเชื่อนะครับว่าถ้าอาหารสิ้นคิดเนี่ยคนก็นึกถึงผัดกระเพราแล้วมันก็เป็นอาหารที่ทานง่ายแต่ผัดกระเพราเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเมนูปราบเซียนถ้าเมนูง่ายๆแล้วทำไม่อร่อยเนี่ยผมว่าก็จบกันตามาชิมกันเลยครับไอสิ่งที่ผมพูดจะเป็นแบบไหนนะครับกระเพราเนื้อและผมชอบมากเลยกระเพราที่ผัดแห้งๆแล้วรสชาติจัดจ้านผมชอบผมชิมเลยนะฮะ อุ้ย <laughs> บิสมิลลาห์ ผมจะบอกว่ารสชาติได้ อือหือ อือหือ ผมจะเลือกเมนูที่ผมชอบก่อนกะเพราเนื้อรสชาติจัดจ้านแล้วก็เผ็ดๆอร่อยมากแวะมานะครับถ้าคนที่อยู่อยุธยารู้จักบ้านต้นสตือ รู้จักบ้านอัลกุรอานอยู่ข้างๆเลยนะครับอยู่ข้างๆอยู่หน้ากูโบสนะฮะมาทานได้ครับผมเปิดวันไหนบ้างครับเนี่ยเปิดทุกวันฮะกี่โมงครับตีห้าอันน่ะฉะนั้นคนที่ไปทำงานนะครับวันธรรมดาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีข้าวทานแน่นอนนะครับ เอาละครับขออีกสักคำหนึ่งนะครับกะเพราเนี่ยมันอร่อยถูกใจมาก หืม ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอ้วนอืม ป้าอ้วนโต๊ะอ้วนง่ายหูก็ไม่ดีเขาบอกคนเราเนี่ยนะเวลาอายุเยอะเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มแบบเหี่ยวใช่ไหมครับแต่อยู่มีอยู่อย่างเดียวที่ตึงคือหูผมเนี่ยเข้าข่ายนะทุกอย่างเริ่มจะเหี่ยวแต่หูเริ่มตึงชื่อโต๊ะอ้วนนะร้านโต๊ะอ้วนแวะมาเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในย่านนี้นะครับหรือใครที่เดินทางผ่านเส้นนี้นะครับแวะมาเลยแวะมาเลยขอบอกว่าอร่อยจริง ไม่ไก่กา <laughs> ต่อมาฮะผัดซีอิ๊วครับผมอันนี้เป็นผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ผมจะทานแบบยังไม่ต้องปรุงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรุงแล้วมันก็ไม่ใช่รสชาติจากฝีมือใช่ไหมครับ อร่อยอะแต่ตากล้องอดแน่ ตากล้องน้ำตาน้ำลายไหลเลยอะ อือหือ โต๊ะอ้วนครับ อร่อยจริงๆครับโต๊ะอ้วนอร่อยมากโอ้โหต่อมานะครับ ผัดไทยกุ้งสดนี่สดจากแม่น้ำเลยนะฮะตอนนี้อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบกับแม่น้ำป่าสักแล้วก็เป็นน้ำวนจะเจอกุ้งฮะ ผมก็ยังไม่ปรุงเหมือนเดิมนะครับขนาดไม่ปรุงนะผมว่ารสชาติใช้ได้เลยครับเพื่อนๆแวะมานะครับถ้าแวะมาทางด้านนี้แล้วก็กุ้งเนี่ยเขาไม่หวงด้วยนะครับก็ให้กุ้งมาแบบจัดเต็ม รสชาติดีหนึ่ง อือหือ เมื่อครับเป็นคลิปที่ผมมีความสุขกับการทานอีกคลิปหนึ่งนะครับนะเพื่อนๆที่แวะมาทางด้านอยุธยานะฮะที่เขาบอกว่าเป็นกรุงเก่าเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองเมืองหลวงเก่าเนี่ย นอกจากจะแวะมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับถ้ามาทางด้านนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคอนเซปต์ของการทำงานของผมนะครับในการไปชิมอาหารเนี่ยมีอยู่สองอย่างสะอาดอร่อยผมจะไปและที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสะอาดอร่อยและอร่อยแบบจริงๆไม่ได้อร่อยแบบเล่นๆนะครับก็แวะมาได้อีกเมนูหนึ่งครับผมอันนี้เราสั่งกินแบบที่เราชอบที่เราอยากกินนะฮะอันนี้เรียกว่าราดหน้าราดหน้าราดหน้า ดูก่อนเลยครับราดหน้า ราดหน้าทะเลโดยปกติเนี่ยผมทานอะไรเนี่ยผมเป็นคนชอบปรุงอยู่เสมอนะครับแต่มีคนบอกว่าถ้าคุณจะได้ลิ้มรสชาติอาหารที่แท้จริงเนี่ยจากการทำของเอ่อเชฟหรือคุณแม่ครัวเนี่ยนะครับ อย่าไปปรุงครับให้ชิมเลย ร้อน อร่อยจริงครับ ตรงนี้มาแบบร้อนๆร้อนครับ ปากเกือบพอง อ่ะเพื่อนๆครับแนะนำเลยนะครับร้านโต๊ะอ้วนร้านนี้นะครับแวะมาทานแวะมาซื้อไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีด้วยกับลูกค้าที่มาหลายๆคนในขณะนี้นะครับผมเนี่ยไม่อยากจับภาพเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปฟ้องในคดีเสร็จเลยนะฮะไม่ฟ้องนะไม่ฟ้องนะอ้าวลูกค้าบอกไม่ฟ้องไม่ฟ้องถ่ายได้ก็มีลูกค้าเข้ามาเป็นระยะระยะต่อเนื่องกันเลยแล้วก็มีการโทรศัพท์โทรศัพท์สั่งด้วยนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินนะครับโทรศัพท์มาแล้วก็สั่งสั่งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมารับอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอแนะนำนะครับสำหรับร้านโต๊ะอ้วนอร่อยจริงครับไม่ไก่กาครับแนะนำนะครับสำหรับคนที่แวะมาที่อยุธยาอย่าลืมแวะมาที่นี่ถ้ารู้จักบ้านอัลกุรอานนะครับที่บ้านต้นสตือแวะมาได้เลยผมขออนุญาตนะครับจบคลิปนี้ก่อนเพื่อที่จะได้รับประทานอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนแล้วตามกันนะครับกับคลิปของผมนะครับใน สองสาม คลิปนี้คงอยู่ที่อยุธยาแน่นอนและจะไปร้านไหนติดตามกันในคลิปต่อไปด้วยลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆครับขออร่อยต่อก่อนครับ